ค่ะทุกคนวันนี้มีข่าวดีค่ะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่การลงภาพขายใน depositphoto นะคะ ที่เพิ่งสมัครไปเมื่อประมาณน่าจะต้นต้นปีนะคะ สองพันยี่สิบสอง นี่แหละนะ ก็เอ่อมีเมลมานะคะ เด้งขึ้นมา เฮ้ย ตกใจเลยอะแบบ เออ คุณขายภาพได้แล้วนะ หนึ่งภาพ ก็ไม่รู้ว่าราคาจะเป็นเท่าไหร่นะ นี่ ในนี้ เดี๋ยวไปดูกัน เอาล่ะ ก็เข้าไปดูเลยนะ เว็บไซต์ ลิงก์ อาจจะนานหน่อย อ้าว เราต้องล็อกอินนี่นะ เดี๋ยวนะ เอา เอาเป็นว่า อ่ะ เราขายภาพได้ <laughs> ดีใจอ่ะ